ประเด็นต่อมาเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ชัยยงมณีรุ่งสกุลหัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
อืม ค่ะวันนี้
วันก่อนพี่ชัยยงบอกว่า บีอาร์เอ็น เนี่ยหลังจากก่อเหตุเนี่ยจะเว้น
อืม
วันถึง2วัน
ค่ะ
ให้ดูการจัดกำลังของเจ้าหน้าที่นะครับไปมาๆเนี่ยไม่เว้นเลยก่อเหตุ
อืม อ๋อก็คือมี
ถอดหมุดรางรถไฟนะครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่ชัยยงนะครับสวัสดีครับพี่ชัยยงครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการครับผมชัยยงครับอยู่ในสายนะครับ
พี่ชัยยงสรุปว่า ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยวันก่อนเนี่ยเห็นฝ่ายความมั่นคงเนี่ยบุกตี 3เลยเหรอครับไปตามล่า บีอาร์เอ็น เลยเหรอครับพี่ชัยยงครับ
ใช่ครับคือ วันนี้นะครับหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ติดต่อกันนะหลายๆเคสนะครับแล้วก็เราเกิดความสูญเสียกับเจ้าหน้าที่ขึ้น นะครับแล้วก็เราก็เห็นว่ามีการข่าวที่แจ้งเข้ามาว่า ยังจะมีการเตรียมการก่อการร้ายอีกหลายจุดนะครับ
ค่ะ
มีการรวมตัวกันของกลุ่มของ แนวร่วมหน้าขาวนะครับซึ่งเป็นแนวร่วมที่เราเนี่ยค่อนข้างวิตกกังวลนะครับคำว่าแนวร่วมหน้าขาวครับเพราะเราไม่มีประวัติเขาเราไม่รู้ชื่อ
อืม
เราไม่ทราบความเคลื่อนไหวว่าเขาอยู่ในหมู่บ้านไหนบ้างเพราะนั้นนะครับวันนี้ครับหลายจุดหลายพื้นที่ที่เราสงสัยว่าเป็นที่หลบซ่อน ของกลุ่มขบวนการที่เข้ามาเพื่อร่วมประชุมเพื่อเตรียมการก่อการร้ายครับเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้พรกฉุกเฉินนะครับบุกเข้าไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายโดยเฉพาะเมื่อวานนะครับเราก็เจอเหตุการณ์ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมานานแล้วครับนั่นคือการถอดหมุดรางรถไฟที่ตำบลคลองทรายอำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานีครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้กองกำลังในพื้นที่วันนี้ครับต้องกระจายตัวลงไปใน พื้นที่ยุทธศาสตร์หลายๆแห่งครับ ต้องกลับมาดูเส้นทางรถไฟใหม่ต้องกลับไปดูในเรื่องของเสาไฟฟ้าแรงสูงซึ่งอาจจะเป็นเป้าหมายในการก่อการร้ายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสัปดาห์หน้าเนี่ยครับ ก็จะเป็นช่วงที่ต้องเตรียมการในการต้อนรับ ท่านเศรษฐานะครับทวีสินนายกรัฐมนตรีที่เตรียมจะลงพื้นที่แล้วก็ไม่ได้ลงแค่จุดเดียวครับ ดูตามกำหนดการแล้วครับลงในพื้นที่ทั้ง3จังหวัดเลยนะครับเพราะนั้นนะครับวันนี้ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยครับก็จำเป็นที่จะต้อง
อืม
หาข่าวแล้วก็ส่งกำลังเข้าพิสูจน์ทราบพื้นที่เป้าหมายต่างๆนะครับโดยเฉพาะบ้านเรือนของคนที่มีข่าวว่าแนวร่วมเนี่ยครับเข้ามาอาศัยอยู่นะครับนี่คือสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นในขณะนี้วันนี้แม้จะไม่มีเหตุรุนแรงแต่เจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องสกรีนพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ นายกรัฐมนตรีครับจะต้องผ่านและก็จะต้องมีกิจกรรมในพื้นที่ครับ
ค่ะ อืม
ก็นับถอยหลังอีก5วัน
ค่ะ
นายกลงพื้นที่นะครับเดี๋ยวต้องรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นเลย
อืม
คราวนี้มาสู่ช่วงตอบคำถามครับพี่ชัยยงจริงๆเนี่ยเดี๋ยวคำถามแรกขอพี่ชัยยงช่วยอธิบายหน่อยถึง
ครับ
ความจำเป็นที่เราจะต้องมานำเสนอข่าวชายแดนภาคใต้เพราะว่าแฟนรายการบางส่วนเนี่ยเป็นห่วงว่ามันจะทำให้ บีอาร์เอ็น ได้ใจหรือเปล่าแล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของเราเนี่ยทำงานลำบากมากขึ้นหรือไม่ครับพี่ชยงครับ
คือหนึ่งอะครับการทำงานลำบากของเจ้าหน้าที่ครับไม่ลำบากนะครับเจ้าหน้าที่เองอะครับมี ไม่มีข้อจำกัดนะครับเพราะหนึ่งอะครับในพื้นที่เรามีพรกฉุกเฉินเรามีกฎอัยการศึกนะครับการตรวจค้นแบบที่เราเห็นเป็นข่าวนะครับใช้กำลังเข้าทีละ13-14
ค่ะ
คันรถไปตรวจค้นนะครับพื้นที่อื่นไม่มีนะครับเฉพาะในพื้นที่นี้เท่านั้นเพราะนั้นเนี่ยครับในข้อจำกัดในการทำงานเจ้าหน้าที่ครับจะไม่มี
ค่ะ
เหตุผลหนึ่งที่นำเรื่อง บีอาร์เอ็น มานำเสนอนะครับก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยครับได้รับทราบถึงสถานการณ์ในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะเรื่องของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐเองที่รับผิดชอบพยายามที่จะปกปิดไม่ให้คนในสังคมได้รับทราบถ้าสังคมได้รับทราบเยอะๆได้แสดงความคิดเห็นนะครับได้สะท้อนความคิดเห็นต่างๆสู่รัฐบาลเนี่ยผมว่านี่อีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยครับสามารถนำความคิดเห็นและก็สามารถที่จะทำให้สถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับแก้ได้ตรงทิศทาง
อืม
นะครับและก็ในส่วนของที่คิดว่าเราไปนำเสนอเรื่อง บีอาร์เอ็น แล้วเนี่ยครับมันเป็นการไปยกระดับ บีอาร์เอ็น นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องล้าสมัยของไดโนเสาร์ที่เป็นนายทหารเก่าๆเพราะวันนี้ครับ
ค่ะ
บีอาร์เอ็น เนี่ยต้องการที่จะไม่ให้เราเปิดเผยตัวตนเพื่อเขาเนี่ยครับจะต้องไม่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับและในการยกระดับของเขาวันนี้ครับไม่ต้องกลัวเขายกระดับไปสู่ต่างประเทศนานแล้วนะครับ
อืม
แม้แต่ในการพูดคุยทุกครั้งนะครับเขาก็จะมีฝรั่งตาน้ำข้าวเนี่ยครับเข้ามารับฟังเป็นลักษณะสักขีพยานไปในตัวโดยที่เราเองก็ปฏิเสธไม่ได้เพียงแต่เราไม่ได้นำเรื่องนี้มาเปิดเผยให้สาธารณชนได้รับทราบว่าในการพูดคุยทุกครั้งนะครับมีฝรั่ง มีตัวแทนจากองค์กรที่ บีอาร์เอ็น ต้องการนะครับเข้ามานั่งฟังอยู่ด้วย
อืม
นะครับเพราะนั้นเรื่องของการที่ว่าเราเอาเรื่อง
อืม
บีอาร์เอ็น มาพูดแล้วจะทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานลำบากไม่ใช่ครับแล้วก็จะทำให้ บีอาร์เอ็น เนี่ยยกระดับเขาก็ไม่ใช่เขายกไปก่อนเราแล้วผม
อืม
อืม
เคยพูดตลอดครับว่าถ้าเราเนี่ยครับเอาเรื่อง บีอาร์เอ็น มาเปิดเผยตั้งแต่เมื่อ10 ปีก่อนนะครับวันนี้ครับเราอาจจะได้ชัยชนะต่อขบวนการ บีอาร์เอ็น แล้วก็ได้แต่เพราะ
อืม
อืม
เราไปปกปิดสถานะของ บีอาร์เอ็น ทำให้เขาเป็นองค์กรลับก็เลยทำให้เขาเนี่ยครับทำอะไรก็ได้โดยที่เราไม่กล้าบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ บีอาร์เอ็น เป็นคนทำ
อืม
อืม
วันนี้ครับหลังจากที่เราเปิดเผยตัวตนของ บีอาร์เอ็น สิ่งที่เราได้รับคืออะไรครับคนในพื้นที่ครับเมื่อก่อนพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นเขาบอกว่าทหารสร้างสถานการณ์ แต่วันนี้ครับคนในพื้นที่ยอมรับแล้วว่าคนที่เข้ามาทำลายล้างเข้ามาวางระเบิดรถไฟก็ดีวางระเบิดเสาไฟฟ้าก็ดี
อืม
นะครับคือขบวนการแบ่งแยกดินแดน บีอาร์เอ็น
อืม
อืม
วันนี้เราเนี่ยครับแย่งชิงมวลชนกลับมาได้เพราะเรากล้าที่จะเปิดเผยความจริงครับ
ค่ะ
อันนี้ชัดครับ
อืม พี่ชัยยงคำถามที่2ค่ะมีแฟนรายการนะคะเขาคาใจเรื่องโรงเรียนปอเนาะที่ก่อนหน้านี้มีไม่เคารพธงชาตินะคะพี่ชัยยงแล้วไม่แน่ใจว่าแฟนรายการเขาเลยฝากถามพี่ชัยยงว่าแล้วตอนนี้ที่โรงเรียนเขาได้มีการเคารพธงชาติหรือเขาเคารพธงอะไรกันในโรงเรียนบ้างคะพี่ชัยยงพอทราบไหม
ครับคือหนึ่งอะครับเขาบางโรงเอาอย่างนี้ก่อนนะครับในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับมีทั้งพื้นที่สีแดงซึ่งเป็นพื้นที่ของ
ค่ะ
บีอาร์เอ็น เข้มแข็งมีทั้งพื้นที่สีเหลืองนะครับซึ่งเป็นพื้นที่แย่งชิงคำว่าแย่งชิงก็คือเป็นการแย่งชิงมวลชนระหว่างเรากับ บีอาร์เอ็น นะครับแล้วก็พื้นที่สีเขียวซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราเชื่อว่า
ค่ะ
บีอาร์เอ็น นะครับมีอิทธิพลน้อยนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นนะครับในพื้นที่สีเขียวครับเราปฏิบัติการทางจิตวิทยาอย่างเต็มที่อยู่แล้วแต่ในพื้นที่สีแดงนะครับมันก็ยังมีโรงเรียนหลายโรงครับที่ ยังไม่ ทำตามกติกาที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นการเคารพธงชาติหรือการมีธงชาติที่โรงเรียนนะครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนนี้ครับถามว่าถ้าเขาไม่เคารพธงชาติแล้วเคารพธงอะไรเขาไม่ได้เคารพอะไรครับนะเนื่องจากว่า
อืม
ศาสนาของ อิสลามเนี่ยครับเขาจะไม่มีสัญลักษณ์ในการเคารพนะครับแม้แต่
ค่ะ อืม
นบีมูฮัมมัดนะครับพระเจ้าของศาสนาอิสลามเนี่ยก็ไม่มีภาพถ่ายไม่มีตัวตนให้เห็นนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยครับไม่เคารพในสัญลักษณ์ของรัฐไทยครับ
อืม
อืม
ธงชาติเนี่ยก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของรัฐไทยนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยครับการที่เขาไม่เคารพเนี่ยเป็นการบอกให้เรารู้ว่าเขาไม่ใช่คนไทยแค่นั้นเองครับการที่เขาไม่เคารพในสิ่งที่คนไทยเคารพนะครับเป็นการบอกสังคมว่าเขาเนี่ยคือคนมาลายูที่ไม่ใช่คนไทย
ค่ะ
อืม
นะครับเขาก็
อืม
ซึ่งมันตรงกันกับสิ่งที่ บีอาร์เอ็น ต้องการนะครับ
อืม
เพราะสิ่งที่ บีอาร์เอ็น ต้องการมากที่สุดก็คือให้คนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนไทยครับนะเพื่อที่จะทำให้แผนของ
ค่ะ
บีอาร์เอ็น ในการกำหนดใจตนเองเนี่ยเพื่อจะแบ่งแยกดินแดนนะครับทำได้สะดวกขึ้นนะครับถ้าเขาเกิดความรักชาติเขาเกิดความรู้สึกว่าเขาเป็นคนไทยอะครับเขาก็จะไม่เข้าไปร่วมในขบวนการแบ่งแยกดินแดนครับ
อืม ค่ะ อืม
อืม
โอเคอ่ะพี่ชยงคำถามต่อไปจ้ะหลังจากเกิดเหตุการณ์ เมื่อวันก่อนเกิดขึ้นมาก็มีแฟนรายการนะคะเสนอว่าแล้วเราถ้าเราเพิ่มกำลังของเจ้าหน้าที่อสชุดคุ้มครองครูเข้าไปเพิ่มอีกสัก10คนขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะสามารถช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นไหมหรือว่า สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ
คือไม่ว่าเราจะเพิ่มเจ้าหน้าที่เข้าไปเท่าไหร่ครับในอดีตเราถึงมีถึง
ค่ะ
75,000 คนนะครับ
ค่ะ
คือไม่ว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่มากเท่าไหร่ครับถ้างานการข่าวเราบอดนะครับกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยครับมันมีเข้ามาแล้วก็กินเบี้ยเลี้ยงกินเงินเดือนโดยเปล่าประโยชน์ป้องกันเหตุ
อืม
อืม
ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นทุกครั้งนะครับเป็นสิ่งที่บอกว่างานการข่าวของเราบอดนะครับเราไม่ทราบความเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วมของกลุ่มกองกำลังติดอาวุธที่เข้ามาในพื้นที่นะครับสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจครับ สมมุติว่าเกิดเหตุยิงอสนะครับที่อำเภอตากใบ2คนเนี่ยแล้วก็แย่งปืนไป3กระบอกคนที่มาก่อเหตุกับอสกลุ่มนั้นนะครับไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของอำเภอตากใบครับจะเป็นแนวร่วมที่มาจากพื้นที่ใกล้เคียงเช่นมาจากอำเภอลือเสาะหรือมาจากอำเภอจะแนะนะครับปฏิบัติการเสร็จก็ออกไปนะครับเพราะนั้นนะครับถ้างานการข่าวของเรามืดบอดนะครับเรามีกำลังมากเท่าไหร่มีอาวุธดีเท่าไหร่ไม่ใช่คำตอบครับและอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของอสก็ดีเรื่องของทหารพรานก็ดีวันนี้มันมีปัญหาอื่นแทรกซ้อนเข้ามาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อสทหารพรานครับบางคนเนี่ยครับเข้ามาโดยที่ประวัติไม่ชัดเจนนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเราได้ใครมาและ
อ้าว
อืม
สองครับเรื่องนี้เนี่ยคุยกันมากครับว่าการเข้ามาเป็นอสเป็นทหารพรานวันนี้ครับมีการเรียกเก็บเงินค่าหัวคิวนะครับ
อืม
อืม
สูงถึง 100,000 ถึง 200,000 บาทครับก็
โอ้
ค่ะ
เลยกลายเป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันในการที่จะนำเอากองกำลังท้องถิ่นเข้ามาเพื่อปฏิบัติหน้าที่แทนกำลังหลักนะครับโดยปกติเมื่อก่อนนะครับเราใช้กำลังหลักคือทหารเขียวนะครับ 70,000 กว่านายและตอนหลังเนี่ยพอเราถอนกำลังทหารเขียวออกไปจากกองทัพภาค1ภาค2ภาค3นะครับ
ค่ะ
เราไม่มีกำลังพอในการที่จะใช้กำลังของกองทัพภาค4ในการดูแลพื้นที่เราก็จัดตั้งกองกำลังท้องถิ่นขึ้นมาก็คือทหารพรานและอาสาสมัครหรืออสเนี่ยครับโดยเอามาจากประชาชนที่สมัครใจอยากจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครนะครับมีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยงนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับทำผิดก็ปลดออกไปเขาอยากจะลาออกพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ลาออกไปเพราะเขาจะไม่มีเบี้ยหวัดเงินปีหรือไม่มีเงินเกษียณนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยทำให้กองกำลังนี้ครับถ้าเราจัดการไม่ดีครับเราก็อาจจะได้คนที่ไม่ใช่คนของเราเข้ามาทำหน้าที่ด้วยนะครับ
อืม
อย่าลืมนะครับว่าปีที่แล้วก่อนนะครับอสเนี่ยครับที่อำเภอเมืองนราธิวาสนะครับ
ค่ะ
ขโมยปืนไป20กระบอกครับไปขายวันนี้ยังตามปืนทั้งหมดกลับมาไม่ได้นะครับ
อืม
หลายหลายเหตุการณ์ครับที่เกิดขึ้นนะครับมีการขโมยปืนหลวงไปขายให้กับฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยครับเกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่รัฐที่เราเรียกว่าอาสาสมัครที่เรารับเข้ามาแบบไม่ได้ตรวจประวัตินี่เองครับ
อืม
อุ๊ยแสดงว่าปัญหามันซ้ำซ้อนนะพี่ชยงอสทหารพรานหนึ่งไส้ศึกหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
สอง
ครับ
หนักกว่าเดิมเก็บค่าหัวคิว
อืม
เฮ้ยมันมีทุกมันแทรกซึมไปทุกพื้นที่เลยหรือไงครับเนี่ย
ครับ ทุกพื้นที่เลยครับเรื่องผลประโยชน์ครับเนี่ยครับปีที่แล้วมีปลัดอำเภอคนหนึ่งที่อำเภอแม่ลานนะครับ
ค่ะ
เก็บค่าหัวคิวของคนที่อยากเป็นอสเข้ามาคนละ200,000นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วผลสุดท้ายถูกฟ้องร้องตอนนี้ปลัดคนนั้นนะครับหนีราชการหายไปแล้วนะครับ
อืม
อืม
แล้วเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นในทุกจังหวัดเลยครับนะฮะเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วผมก็เคยสะท้อนไปถึงกับอธิบดีกรมการปกครองด้วยนะครับว่า
อืม ค่ะ
ให้ตรวจสอบนะครับเราได้คนที่เป็นอสเป็นทหารพรานที่มาจากคนของกำนันคนของผู้ใหญ่บ้านคนในพื้นที่ซึ่งเราเนี่ยครับไม่สามารถที่จะตรวจสอบประวัติได้ 100% นะครับ
อืม
อืมพี่ชยงอย่างเก็บค่าหัวคิวอสทหารพรานเนี่ยปกติเงินเดือนเขาก็น้อยอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเขาเข้ามามันจะมีช่องทางในการหาประโยชน์ได้ยังไงบ้างครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับนะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับทหารพรานกับอสเป็นคนมีความรู้ส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
ค่ะ
คนที่เรียนหนังสือจบปริญญาตรีแล้วตกงานนะครับวันนี้ช่องทางเขาคือสมัครเป็นทหารพรานกับเป็นอสนะครับ
อืม
เงินเดือน 15,000 บาทเท่ากับปริญญาตรีครับเด็กจบปริญญาตรีในอำเภอหาดใหญ่ครับเงินเดือนแค่
ค่ะ
7,000 บาทเองบางคนนะครับที่ทำงานอยู่ในโรงแรมใหญ่ๆนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ทหารพรานกับอสเนี่ยมีเงินเดือน 15,000 บาทและมีเบี้ยเลี้ยงอีกต่างหากครับมีเบี้ยอะไรติดปลายนวม
ค่ะ
อืม
อีกพอสมควร
อืมอืม
เพราะนั้นนะครับคนที่จบปริญญาตรีครับมาเป็นอสมาเป็นทหารพรานเยอะครับเมื่อมาเป็น
อืม
อืม
แล้วเนี่ยเขาจะได้ดูว่าเขามีช่องทางที่จะสอบบรรจุตรงไหนบ้าง
อื
อย่างเป็นอสอำเภอเป็นอสจังหวัดนะครับเพราะหน่วยงานอื่นๆเนี่ยครับเขาประกาศรับสมัคร
ม ค่ะ
ลูกจ้างประจำนะครับคนเหล่านี้ก็จะสามารถใช้ช่องทางที่ตัวเองมีโอกาสครับไปสมัครเพื่อรับราชการเพื่อเป็นลูกจ้างประจำหรือเป็นลูกจ้างหน่วยงานอื่นๆได้นะครับเช่นเดียวกับการเป็นทหารพรานครับเป็นทหารพรานสักระยะหนึ่งพอเขาเปิดสอบนายสิบนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะมาสมัครสอบนายสิบประจำการได้
อืม
นะครับเพราะนั้นตรงนี้เป็นช่องทาง
อืม
ของคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เรียนจบปริญญาตรีแล้วไม่มีงานทำครับ
อ่ะ
นะ
อืม
อันนี้ชัดแล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับพี่ชยงวันก่อนคุยถึงเรื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ มันช่างน้อยเหลือเกินเนี่ยทางแฟนๆรายการเนี่ยบอกว่าอยากจะช่วยเหลือเกินมัน ที่ผ่านมามันมีช่องทางช่วยได้ไหมครับบริจาคเงินหรือว่าส่งของไปให้ครับ
คือหนึ่งในอดีตนะครับตอนที่สถานการณ์เนี่ยครับมันมีการฆ่าตัดคอมันมีการเผาทั้งเป็นมันมีอะไรต่ออะไรกับคนไทยพุทธนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีคน ประชาชนในทั่วประเทศนะครับก็ส่งสิ่งของมาปลอบขวัญทหารต่างๆนะครับเพราะในอดีตนะครับเรามีทหารจากกองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่3ซึ่งก็ทำให้คนในพื้นที่ของภาคเหนือภาคอีสานนะครับ เขาเป็นห่วงคนของเขาลูกหลานของเขาเขาก็จะส่งอาหารการกินมีการส่งปลาล้ามีการส่งเจียวบองมานะครับแต่ตอนหลังนะครับวันนี้เรามีเฉพาะกองกำลังในพื้นที่
อืม ค่ะ
ของกองทัพภาคที่4และก็กองกำลังภาคประชาชนนะครับการช่วยเหลือแบบนั้นก็เลยหายไปนะครับ จริงๆนะครับผมเพียงแต่ต้องการบอกให้ทางหน่วยงานของรัฐรู้ว่าความขาดแคลน ของบุคลากรในพื้นที่ครับมันมีความจำเป็นที่ส่วนกลางนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องเข้ามาดูแลและต้องจัดงบประมาณให้เขาไม่ใช่ให้ประชาชนเนี่ยครับมาบริจาคเพื่อช่วยเหลือเรื่องความมั่นคงของจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่เรื่องของน้ำท่วมและฝนแล้งครับท่านผู้ดำเนินรายการแต่มันเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศที่กองทัพที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือหน่วยงานของเขาเองนะครับที่เขามีกองกำลังในพื้นที่เช่นกองทัพเรือครับมี
อืม ครับ
ค่ะ
นาวิกโยธินอยู่ในจังหวัดนราธิวาสนะครับตชด.นะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ในพื้นที่ตำรวจภูธรในพื้นที่ซึ่งเสี่ยงภัยนะครับอย่าง
ค่ะ
อำเภอยะรังนะครับอำเภอหนองจิกอำเภอบันนังสตาซึ่งเป็นเกิดเหตุรุนแรงตลอดทั้งปี 20 ปีครับยังแก้ปัญหาใน 3-4 พื้นที่ไม่ได้หรืออำเภอลือเสาะจังหวัดนราธิวาสนะครับอำเภอเหล่านี้ที่ล่อแหลมและเกิดเหตุเยอะนะครับต้องบริหารงบประมาณอีกแบบหนึ่งต้องมีเครื่องมืออีกแบบหนึ่งต้องมีบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญอีกแบบหนึ่งครับไม่ใช่บริหารเหมือนกันหมดทุกอำเภอ
อืม
นะครับ
อืม
อ่ะอันนี้ก็ชัดเจนนะครับพี่ชยงเดี๋ยวพรุ่ง
ค่ะ อืม
ครับ
นี้
ครับท่านผู้ดำเนินการครับสัปดาห์หน้าเนี่ยก็มาชวนคุยกันเรื่องนายกนะครับจะมาพื้นที่ภาคใต้นะครับ
อ่า
ค่ะ
ได้ครับ
แต่ว่า ผมดูหลายโปรแกรมครับน่าสนใจมากครับนายกเศรษฐาพูดถึงปลานิลน้ำไหลที่เบตงซึ่งอาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์และก็ปลานิลนะครับวันนี้นะครับตัวหนึ่ง
อืม
9,000 กว่าบาทนะครับ
โอ้โ
ค่ะ
นะครับนะปลานิลเนี่ยครับตัวหนึ่งน้ำหนักเนี่ยครับ8
ห
กิโลราคา 9,500 บาทนะครับ
อืม
ปลานิลสายน้ำไหล
แล้วก็มีคนถามว่าแล้วปลาจีนที่เบตงหายไปไหนแล้วนะครับทำไมปลานิลน้ำไหลถึงมาแทนปลาพลวงกิโลละ
อืม
3,500 บาทส่งเสริมแล้วเนี่ยครับ คนจนจะได้กินไหมจะมีตลาดหรือไม่เพราะสิ่งที่นายกเศรษฐาพูดเนี่ยครับมันก็กลายเป็นประเด็นที่คนในพื้นที่ให้ความสนใจนะครับและอีกเรื่องหนึ่งครับมีข่าวว่าสนามบินร้างที่เบตงนะครับอีก2
อืม ค่ะ
เดือน 3 เดือนข้างหน้าจะมี Easy Airline จะมาบิน
อืม
อืม
ระยะสั้นๆจากหาดใหญ่ไปเบตงวันละ6 เที่ยวบินจะเป็นไปได้หรือไม่
ค่ะ
แล้วก็จะทำกันอย่างไงนะครับเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่คนในพื้นที่และคนในประเทศก็ให้ความสนใจนะครับท่านผู้ดำเนินการครับผมฝาก
อืม อืม
ได้
ไว้ครับ
ได้
ได้ครับพี่
ครับ
ค่ะ
ยงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันอีกรอบนึงนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชยงมณีรุ่งตระกูลหัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
ค่ะ
ก็หลายประเด็นนะทั้งในส่วนของความมั่นคงพื้นที่ภาคใต้นะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
มีปลานิลน้ำไหลโผล่มาด้วย
อืม
ช่วงท้ายเดี๋ยวเรามาอัปเดตกับพี่ชยงอีกรอบนึงนะครับ